สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากเรื่องใช้แท็กเตอร์นะครับตัวแทนจำหน่ายรถแท็กเตอร์จอห์นเดียร์สาขาอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งรถที่เทิร์นเข้ามานะครับ คูโบต้านะครับ L4508 นะครับ คันนี้ผู้จัดการมันตั้งราคาไว้200,000 บาทนะครับ 200,000 บาทถ้วนนะครับมีเฮ็ดเล่มทะเบียนให้พร้อมนะครับ 200,000 บาท เดี๋ยวพาเบิ่งสภาพรถรอบคันนะครับฟังเสียงฟังหยังเบิ่งนะครับ โดยทั่วไปก็ รถคันนี้ใช้งานปกตินะครับลูกค้าเพิ่นดูแลดีแฮงครับเบิ่งครับ ใสติ้งครับ เบิ่งคันน่ะแฮงครับ ก็อยากรวมเนี่ยบุดใบมีดตามการใช้งานครับ เบิ่งครับ บ่มีห้อยหัวห้อยเยิ่มนะครับ แค่บ่ได้ล้างซื่อๆนะครับ เดี๋ยวผมสิติดเครื่องให้ฟังเสียงนำ นะครับ เบิ่งชั่วโมงการทำงานครับ บ่แม่นไมล์ดิจิตอลนะครับ 4,522 ชั่วโมงนะครับ ยางเปลี่ยนปีบางหันนะครับ ปีที่แล้ว63นะครับ เพิ่งเปลี่ยนไปครับ พานนี่ของประโยชน์แท็กเตอร์ครับเป็นพาน6นะครับ ใหญ่ ขัดถ่ายนี่ใบโอ้น่าจะ24นิ้วนะครับใหญ่แห้ง นี่ครับ ลูกค้าเพิ่นใส่มาแนวนี้นะครับ <laughs> หลังคาก็แตกเนี่ยตามการใช้งานครับ นี่ครับเบิ่งถ่ายครับเบิ่งถ่าย บ่มีห้อยเยิ้มนะครับมันเป็นคราบน้ำมันครับจระบีนะครับตัวนั้น เบิ่งดอกฝั่งนี้นะครับ แห้ง ฝั่งนี้แห้งนะครับ 200,000 บาทครับฟังบ่ผิดครับ <laughs> พอสื่อครับ ผู้ใด บ่อยากเล่นรถใหม่นะครับลองเบิ่งนะครับ ข้างนี้มันเข้าไปบ่ได้นะขี้ตม <laughs> ประมาณนี้นะครับเบิ่งโค้งพานครับโค้งพานใหญ่ ไถหน้าดีครับละว่าลูกค้าเก่า <laughs> เพิ่นมาเทิร์นเอาจอห์นเดียนะครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้ฟังเสียงมัน เกียร์ว่างอยู่บ่ ขึ้นมาข้างบนนะครับ สภาพก็โอ้ ถือว่ายังดีนะครับถือว่ายังดีลูกมงลูกหมากบ่รวมนะครับ เหยียบคลัตช์ก่อนบ่ฮู้ว่าต้องเหยียบคลัตช์บ่ นะครับแป๊บนะครับ ทุกอย่างยังปกติหมดนะครับ โอเคไหมครับ เห็นป่ะครับ เบิ่งใบมีด โอเคครับ เดี๋ยวหางเบิ่งหางครับ นิ่งนะครับ ทุกอย่างถือว่ายังใช้งานอีกโดนครับ โอเคอยู่นะครับ ส่ำนี้ผมว่าเนาะ สิซื้อไปใช้เอง เฮ็ดนาเจ้าของนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเซลล์กล้าได้ครับ เพิ่นบ่ทันได้ส่งออกเต็นท์ข้างนอกนะครับ ผู้จัดการเพิ่นให้ตั้งขายก่อนนะครับ 200,000 บาทครับ เข้ามาเบิ่งรถกันได้ครับ อยู่เรืองชัยแทรกเตอร์นะครับ สาขาอุบลนะครับ อำเภอวารินชำราบนะครับ ทางไปศรีสะเกษ หรือโทรมาสอบถามเซลล์กล้าก็ได้นะครับ เบอร์เก่าเบอร์เดิมครับ 081 ครับ 068 0614 นะครับ แอดไลน์มาถามก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้เบิ่งนะครับ มีเล่มนะครับ คันนี้มีเล่ม แต่ว่าภาษีขาด เดี๋ยวเพิ่นจะต่อให้เลยนะครับ โอเคครับ ฟังบ่ทัน เดี๋ยวเบอร์โทรไว้ใต้คลิปให้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ